ของโตอยู่นี่ นะครับให้พี่เขาอยู่ทางด้านโน้นได้เห็น มาอีกขยับของพี่ผู้ชายเข้ามานี่ก็ได้ ครับคุณป้าเข้ามากลางๆจะได้เห็นโอเค ครับตัวกระจับ ครับวันนี้นะครับก็มีพี่น้อง FC นะครับก็ได้มามอบพัดลมฮาตาลินะครับให้กับ ช้างพลายเอกชัยนะครับ แต่ว่าบังเอิญคุณธนบดีนะครับท่านเดินทางเข้าไปธุระข้างในด้านใน นะครับก็ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับเดินทางมาจากไหนครับเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
อ๋อมาจากกรุงเทพ ก็ได้ยิน ข้อมูลข่าวสารจากที่ไหนครับเนี่ย
YouTube
อ๋อ
ดูมาตลอดมาหลายเที่ยวแล้วค่ะ
อ๋อก็ชมทุกช่องใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อครับ
ส่วนมากจะดูพ่อพายเอกชัยมากกว่า
เลยครับแล้วพอมาชมแล้วมีความรู้สึกยังไง
สวยค่ะ
นะครับ อยากจะให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนรักช้างนิดหนึ่งครับว่า
โอ้นี่บอกเพื่อนๆไปเยอะแล้ว
ใช่ไหมอ๋อบอกเพื่อนๆเยอะแล้วเนาะ
เพื่อนเยอะแล้ว
ครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกดเข้าทรงให้ก็ได้เพราะเป็นเดี๋ยวถ้ากล้องตัวนั้นถ่ายก็ได้
อะไรนะคะ
แต่ว่าจะขอถ่ายภาพนิ่งมาครับ
ขอทราย
โอ้คุณเอกอยู่ในรถหรือจะเอาตรงนี้ อ๋อ
ทีแรก
ครับ
เตรียมถุงมาอย่างดี
ถ่ายนะ เอากล้องตัวนี้ เห็นลุงไหมเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ
ครับครับขอบคุณมาก
ทีแรกพี่ชายเข้ามาแล้วเมื่อวันจันทร์
ครับ อ๋อครับผม
มาหาคุณธนบดีอ่ะ
ครับก็เจอกันแล้วใช่ไหม
ทีนี้โทรไปถามเขาว่าเขาจะมาเปล่าเขามาไปแล้ว
ครับ
มาเอง
อ๋อครับก็น่าสงสารกับชีวิตโอ้โห
ดูตลอดค่ะดูตลอดแต่ที่เล่ามา
ชีวิตของคนหนึ่งที่ ครับ
ว่าโดน หางยาโดนอะไรหลายอย่างแล้วก็คุณธนบดีนี่ก็คือ
สารพัดครับผม ถูกกลั่นแกล้งจากหลายๆส่วน
เจอบ่อยค่ะคุณธนบดี
อ๋อครับผม
เวลาไปสุรินทร์ก็เจอท่านไปเลี้ยงช้างในตรงท่าราชคุณอ้วนน่ะ
อ๋อ ครับ
ควานอ้วน
อ๋อ
ตอนแม่กำแพงอยู่
ครับครับ
ก็มีไปหลายหนอยู่
อ๋อสมัยก่อนก็ไปอยู่ใช่ไหม
ถือค่ะ
ถือไอ้นั่นมา ว่าจะให้พ่อพายจับ
อ้าวแล้วให้จับยัง
ยังเดี๋ยว
บอกต้าดิ
เดี๋ยวให้เฮียเขาไปเอาที่รถมา
อ๋อฉมังนะวันก่อนมีพี่คนหนึ่ง
แล้วกระเป๋าตังค์นี่หยิบมาได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็
กระเป๋าตังก็เอามา
พี่เดี๋ยวพี่หยิบกระเป๋าตังค์ในกระเป๋าสะพายให้
ครับเรามาแล้วก็มาให้น้องต้าเขาแตะให้
ค่ะ
ของลุงนนท์นี่ลุงนนท์ก็ให้แตะเหมือนกันนะ
ซองที่อยู่หลังรถ
แตะแล้วทำท่าเหมือนจะเฮงด้วยนะ
นี่ก็เห็นวันนั้นถ่าย
เออ
วันนั้นถ่ายทูบ ไอ้นั่นอ่ะก็ดูอยู่คอยดูใหญ่
ครับ ใช่ไหม
อู้ ถ้าเป็นเลขหกนี่ได้เยอะเลย
ได้หลายตังค์ใช่ไหม
แต่ซื้อน้อยนะซื้อแค่ 50 บาทแต่ซื้อหวยอะไรมันได้เยอะไม่ถูก
อ๋อ แปลว่าถูกเหมือนกันนะนี่ เลืออ๋อเสียดายเนาะ
ก็ตอนที่มา
นี่ยังโทร
ครับ
เขาเลย
เพราะว่าเป็นคนหนองคายแต่ว่าไปอยู่กรุงเทพ
เอ อบ้านเฮาลุงนนท์กับคนบุรีรัมย์เว้าได้เลย
อยู่หนองคาย
เอออ๋อ แต่ว่างามมีหลีสร้างเสร็จนะเนาะ
อันนี้
อ๋อเดี๋ยวผมไปซื้อให้ไม่เป็นไรครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เอา
เอา
เออเดี๋ยวใส่สาย
ไว้ใส่ไส้เนี่ย
ก็ตอนแรกอ่ะกลัวมาไม่ถูกไง
เอา ข้างในเอาออกไหมไม่ต้องมั้งไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ
เพราะว่า ตอนที่มากลัวมาไม่ถูกก็เลยบอก
พ่อพาย
อืม
นี่ชวนเขามาหลายหนแล้วแต่เขายังไม่ว่าง
เนี่ย อ๋อ
แล้วนี่ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ว่างมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะนั่งแท็กซี่เหมาแท็กซี่มาเอง
โอ้โห เลย
เขาชวนนั่งแท็กซี่มา
คือเมื่อสองวัน
เลย
เมื่อสองวัน
แต่ว่ามันมีรถอยู่ไง
ครับ
เดี๋ยวรอเฮียเขาก่อน
ดูจากที่เขามา
ครับ ครับ
ดูแล้วของขึ้นเลยแบบ
ตอนนั้นลุงนนท์ก็อยู่ข้างในกับเขาแล้วก็เห็นไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนเสื้อลายนะบอกกวนเหลือเกิน
ใช่ใช่ได้ยิน ไอ้คนเสื้อลายเนี่ยโอ้โห
มันแสบ
คือดูแล้วแบบ
คนสุรินทร์ไหม
คุณดูคุณ
ไอ้เจ้าของเนี่ย
พอ เจอรูปตรงนั้นนะบอกตรงว่าเจอแล้วแบบเดือดมากแบบหาว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ครับ โอ้โหมาทุกครั้งลูกทุกครั้งนั่นเนี่ย
ก็โมโหมากเลยแบบ
ครับ
ไม่รู้อะไรเลยเหรอแบบโง่ขนาดที่ว่าไม่รู้ว่าช้างนี่เป็นสัตว์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบพูดออกมาได้แบบโมโหมาก
ใช่
แต่นี่ดูทุกวัน
ช้างนี่ มีความเป็นมายาวนานนะ
ใช่
ครับ
นี่ดูประวัติศาสตร์ก็ชอบดูประวัติศาสตร์ก็ดูเยอะ
ครับ เอาเชิญตามสบายเลยครับผม
ค่ะขอบคุณ
ครับ